คลิปสั้น Reels ลงกันกี่วินาที สวัสดีครับพี่น้องนะครับ พบพ้อกันกับบ่าวนัทอีกตามเก่าตามเคยนะครับเนาะ อ่า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ประเด็นที่ถามนะครับ คลิปสั้น Reels นะครับ ควรลงขั้นต่ำกี่วินาที แม่นบ่ครับพี่น้อง ถามกันหลายครับพี่น้องนะครับ จริงๆแล้วนี่นะครับอ่าเขาบอกว่าความยาวสูงสุดอยู่ที่ หกสิบ วินาทีนะครับ โดยประมาณแต่ว่าช่วงนี้ผมเห็นอยู่ที่ เก้าสิบ วิเป็นบ่ครับเนาะนะครับเก้าสิบ วินาทีนะครับสามารถมีความยาวนะครับน้อยกว่า หกสิบ วินาทีได้อ่านั่นหมายถึงยังครับพี่น้อง หมายถึงว่าเราไม่ต้องลงถึง หกสิบ วิก็ได้ ใช่ไหมครับ เราลงเท่าไหร่ก็ได้ประมาณนั้นหรือเปล่าเนาะนะครับ พี่น้องก็เห็นอยู่นะครับ หลายๆคนก็ลงยาวหกสิบ เก้าสิบในช่วงมือนี้นะครับ ก็เห็นกันหลายๆแต่ว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าลงขั้นต่ำเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับจังสีสามารถลงได้นะครับ หรือว่าสั่งรายได้ได้เนาะแม่นบ่ครับ พี่น้องอยากรู้กัน นี่คือกันนะครับ ระบบบอกว่าแต่ไม่ต่ำกว่า สาม วินาทีนะครับ หมายถึงว่าพี่น้องเฮาเนี่ยนะครับ หลายๆคนที่อยากรู้ว่าเอ้ยคลิป Reels เนี่ยคลิปสั้นเฮาเนี่ยนะครับ สามารถลงได้ต่ำสุดเนี่ยจากวินาทีนะครับ ระบบเนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะครับ ว่า สาม วินาทีขึ้นไปเนี่ยท่านทำได้เลย แต่ สาม วินาทีเนี่ยต่ำกว่า สาม วินาทีก็บ่ได้เพิ่นว่า แต่บอกถึงว่าความเป็นจริง สาม วินาทีหายใจก็เบิดแล้วเนาะพี่น้องแม่นบ่ครับเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอบพี่ตอบน้องกันนะครับ ตอบเพื่อนๆเฮานะครับว่าคลิป Reels นะครับ ความขั้นต่ำนะครับต่ำสุดเนี่ยสามวินาทีนะครับทำเกิน สาม วินาทีขึ้นไปลงได้เลยนะครับ พี่น้องที่สงสัยกันนะครับ ก็เอามาหาข้อมูลมาตอบให้นะครับ พี่น้องเห็นว่าคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจบ่าวนัทในการหาข้อมูลนะครับ มาสู่พี่สู่น้องกันนะครับเผื่อแผ่กันนะครับ สนับสนุนกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน คลิปนี้โอเคครับพี่น้องสวัสดีครับ